ก็ Road to MotoGP นะครับ สมเกียรติจันทราเป็นคนแรกที่ทำได้นะครับผม แล้วก็ที่ทุกคนถามมาหวังว่ากล้องพอขึ้น MotoGP แล้วจะต้อง แหมมายืน top ห้า top สิบ ที่เรียนด้วยความเคารพเลยนะครับ ก้องเป็นคนที่มีวินัยมีมานะนะครับ แล้วก็เขารู้จักว่าต้องจะทำอย่างไร ปีสองปีแรกนี้ก้องก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำความคุ้นเคยให้รู้กับรถให้มากที่สุดนะครับ จะมาแบบขี่ทะลุทะลวงแบบ หวังเอาชัยชนะนี้ไม่ใช่นิสัยของก้องนะครับ ก้องจะเป็นคนที่จะเรียนรู้ค่อยๆก้าวไปนะครับผม แล้วก็อย่างที่ท่านเนวินว่านะครับ มีทั้งพรสวรรค์มีทั้งพรแสวง แต่นี่นะครับก้องนี่เขามีความเชื่อเลยครับว่าฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะตนนะสมเกียรติจันทราเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์ของคนไทยให้เลยครับ รอนะครับ ไม่นานแล้วครับ สองปีนี้ก้องนี่จะต้องเรียนรู้ วิธีการขับขี่ เรียนรู้การ ความกดดันที่ไปขี่กับไอ้รุ่นที่มันใหญ่ๆ ที่มันเก่งๆ ในระดับโลกนะครับ สมเกียรติ ก็สามารถทำได้ครับสำหรับการเสริมการเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์การกีฬานี่ครับ สมเกียรติจันทรานี่ครับเป็นคนขยันมากเลยนะครับ ขาดไม่เคยขาดเลยครับผมในการที่จะทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะครับสำหรับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างที่ก้องบอกนะครับ ก้องก้องไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มีอะไรก็พยายามติดต่อคุยกับช่างอยู่เสมอ ว่าเฮ้ยทำอย่างไรจะทำให้เร็วขึ้นหรือทำอะไรนี่อันนี้เป็นข้อดีของ คุณสมเกียรตินะครับ ที่ว่า พยายามแบบคุย กับช่างคุยกับคนที่สามารถที่จะทำให้เขาชี้ช่องให้เขารู้ว่าถ้าทำอย่างไรที่จะทำให้เขาขี่รถได้เร็วขึ้นกว่าที่เดิมที่เร็วอยู่แล้วเขาต้องเร็วไปกว่านี้อีก ในเช่นเดียวกันนะปีหน้า MotoGP สมเกียรติก็ต้องพยายามนะครับ ติดต่อกับช่างพยายามคุย ซึ่งคิดว่า สมเกียรติ ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับบางทีตะกี้ลูซิโอเขาบอกแล้วว่ารถคันนี้มันใกล้เคียงกันกับไอ้ MotoGP ที่จะแข่งคือมันใกล้เคียงหมายความว่าพวก riding position ต่างๆเนี่ย กล้องถ้าไป ขี่บ่อยๆนะ แล้วก็แบบไอ้ riding position เขาคิดว่ากล้องก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับผม